ปาฏิหาริย์หรือว่าความโชคดีอะไรที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอนะคะนี่อาจจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ เดี๋ยวมาให้พี่ไพ่ทำนายกันดูนะคะว่าปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าความโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ยคืออะไรนะคะ ดูจากสถานการณ์ตรงนี้นะแม่หมอมองว่าคุณค่อนข้างที่จะเครียด นะคะเครียดแล้วก็มีปัญหาแบบในชีวิตเยอะมากนะคะทั้งปัญหาในเรื่องของการเงินหรือว่าปัญหาในความสัมพันธ์ หรือบางคนอาจจะตกงานอยู่ก็ได้นะตอนนี้ ต้องบอกว่ามันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกำลังจะได้งานใหม่กำลังจะได้เริ่มต้นงานใหม่และเป็นงานที่ดีกับคุณนะคะหรือถ้าใครมีปัญหาในความสัมพันธ์นี้นะคะเร็วๆนี้คนคนนั้นของคุณเนี่ยเขาจะติดต่อกลับมาเคลียร์ใจ นะคะความสัมพันธ์มันกำลังจะดีขึ้นนะคะหรือถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของการเงินกำลังเครียดมืดแปดด้านนะคะกำลังแบบหาเงินนะคะรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินไม่พอใช้หนี้สินก็เยอะเหลือเกินนะคะต้องบอกว่าปาฏิหาริย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเคยไปขอพรในเรื่องของ โชคลาภการเงินหรือว่าขอพรอะไรก็แล้วแต่นะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะได้และสมหวังในสิ่งสิ่งนั้นทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นกับคุณแบบที่คุณเองก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเหมือนกันนะคะแม่หมอมองว่าคุณเป็นคนที่อดทนเก่งมากเป็นคนที่สู้ชีวิตมากนะคะที่ผ่านมาคุณสามารถที่จะ คือทำอะไรได้ด้วยตัวของคุณเองคุณสามารถที่จะจัดการกับปัญหาทุกอย่างเนี่ยได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะแต่ช่วงนี้คุณรู้สึกว่า คุณเจอบททดสอบหนักนะจน บางอย่างคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้แต่ไพ่อยากจะบอกว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีใครบางคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณทั้งปัญหาในเรื่องของการเงินทั้งปัญหาในเรื่องของงานใครที่ตกงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะจะมีคนแบบมอบโอกาสดีๆให้คุณนะคะให้คุณได้แบบทำงานที่ดีนะคะชีวิตของคุณกำลังเดินไปข้างหน้า อย่างสวยงามนะคะมันกำลังจะมี สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณเยอะแยะมากมายในระหว่างทางนะคะทุกปัญหาทุกอุปสรรคคุณจะผ่านพ้นมันไปได้แล้วจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณและ support คุณในทุกๆเรื่อง การเงินก็เช่นเดียวกันการเงินจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะทำให้คุณสามารถผ่านพ้นวิกฤตการเงินนี้ไปได้นะคะแม่หมอมองว่าเร็วๆนี้คุณจะหลุดพ้นจากปัญหาหลุดพ้นจากอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญอยู่หรือว่าพบเจออยู่นะคะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแทนที่นะคะเห็นไหมไพ่ของการเริ่มต้นใหม่นะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาคุณนะคะความโชคดีปาฏิหาริย์นะคะ ต่างๆนะคะกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณคุณจะรู้สึกว่า ชีวิตของคุณเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้น นะคะชีวิตของคุณมันกำลังจะ ประสบความสำเร็จ ทุกคนจะยอมรับในตัวคุณ ทุกคนจะชื่นชมคุณนะคะ สิ่งดีๆ ปาฏิหาริย์ก็กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ชีวิตที่มันมั่นคงขึ้น และมีความสุขมากขึ้นนะคะ นี่คือปาฏิหาริย์นี่คือความโชคดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็ขอให้คุณจงน้อมรับแต่สิ่งดีๆกลับไป ส่วนใครที่แบบว่ามีปัญหาเพิ่มเติมอะไรอยากที่จะดูดวงกับแม่หมอก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าทักมาจองคิวได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ